เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นทำ Achievement ในเกม Minecraft นะคุณผู้ชมก็อาจจะเอา Achievement นี่เนี่ยไปเป็นเก็บแต้มของในเกมก็ได้ หรือว่าจะเอาของที่แบบว่าเป็นที่แบบว่าสามารถทำได้เฉพาะใน Achievement นี่เนี่ยไป เป็นเครื่องแต่งกายในเกมก็ได้นะครับผมนะ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการที่คุณผู้ชมจะทำ Achievement เหล่านี้ได้นี่เนี่ยต้องห้ามลง Add-on หรือว่าปรับเป็นโหมด สร้างสรรค์หรือว่า Creative นะครับผมนะ ก็ตามอย่างแบบนี้เลย คือโลกนี้เนี่ยของผมใช่ไหม ไม่เคยถูกปรับเป็นโหมดครีเอทีฟนะดูนะ นี่คือไม่เคยถูกปรับนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย แต่ถ้าหากของคุณผู้ชมเนี่ยไม่ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมนะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะทำ achievement ไหนแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอตัดเวลา แล้วก็เขียนเวลาของ achievement นั้นให้เลยแล้วกันเนาะเพื่อที่จะแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาดูแบบว่าเผื่ออันไหนที่คุณผู้ชมนั้นเคยทำไปแล้วเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกัน ซึ่งก็มายัง achievement แรกกันนะครับผมนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมมาของประมาณนี้ก็ได้นะ คือแบบว่าบล็อกอะไรก็ได้ สัก 64 อัน แล้วก็ Ender Pearl อีกแค่ 1 อันนะ ซึ่งก็เตรียมมาแค่นี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าให้เราเนี่ยต่อบล็อกขึ้นไป จนแบบว่า จะ 64 ก็ได้หรือว่า 100 บล็อกก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ผมแนะนำว่าเป็นว่า 64 แล้วกัน มันจะได้ไม่ต้องแบบว่า ใช้ของอะไรมากขนาดนั้นเนาะก็ให้เราต่อไปเลย โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ต่อจนบล็อกหมดแล้วนะ แล้วก็ขั้นตอนถัดมาเนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นใช้ Ender Pearl เนาะ คือจะปาไปพิกัดไหนก็ได้ ขอให้มันแบบว่าบวกเพิ่มอีก 100 บล็อกเนาะ คือตอนนี้เนี่ย x กับ z ผมเนี่ยเป็น0อยู่นะ คือผมจะปาให้แบบว่ามันบวกไป 100 บล็อก ก็เดี๋ยวขอหาแป๊บ เอาตรงไหนละกัน ตรงนี้ ผมจะหันหน้าขึ้นไปแล้วก็ปาไปเลย หวังว่ามันจะเกิน 100 บล็อกนะ โอเค ซึ่งก็พิกัดเจ้า x ของผมเนี่ยมันก็ไปลบ 113 เนาะ ซึ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็มายัง achievement ถัดมานะครับผมนะ ผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้น เตรียมเตาเผาสัก 2 อันเนาะ แล้วก็แบบว่าเตรียมไม้อีก 2 อัน แล้วก็ถ่านธรรมดาอีก 1 อัน ซึ่ง achievement นี่เนี่ยมันง่ายมากแต่ค่อนข้างงงนะ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นวางเตาเผาตรงนี้ 1 อัน ตรงนี้อีก 1 อัน มันก็จะได้แบบนี้เลย ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นนำเจ้าถ่านวางตรงนี้ 1 อัน แล้วก็นำไม้เนี่ยไปวางตรงนี้ ก็คือเราจะให้ไม้เนี่ยมันเผาเสร็จก่อนนะ ซึ่งพอมันเผาเสร็จแล้วเนี่ยก็นำถ่านออกมา แล้วก็ไปเตาเผาอันที่2นะครับผมนะ เราจะนำถ่านที่เราแบบว่าเอามาจากการเผาไม้เมื่อกี้เนี่ยวางตรงนี้ แล้วก็นำไม้เนี่ยมาวางข้างบน ซึ่งถ้าหากมันเผาเสร็จแล้วเนี่ย achievement ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ achievement ถัดมาเนี่ยก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมแบบว่าบล็อกสาหร่ายมาสัก1อันนะ แล้วก็เตาเผาอีก1อัน แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ หรือว่าสิ่งของก็ได้ที่เราจะเผานะ คือเตรียมมาแค่นี้เลย คือเตาเผาเนี่ยที่ผมเตรียมมาเยอะไม่ต้องแปลกใจนะ ผมลืมเอาออกเนาะ เอาจริงเนี่ยเตรียมแค่อันเดียวก็เพียงพอแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการแบบว่าวางเตาเผา แล้วก็นำสาหร่ายเนี่ย สาหร่ายที่แบบว่าเราอัดเป็นบล็อกเนาะก็คือแบบว่าสาหร่ายที่เผาแล้วแล้วก็อัดเป็นบล็อก มาวางตรงเชื้อเพลิงตรงนี้โอเค แล้วก็เอาอะไรก็ได้เนี่ยมาเผา ก็รอมันเผาเสร็จนะครับผมนะ เท่านี้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ Achievement ถัดมานะครับผมนะผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมของมาประมาณนี้เนาะก็แบบว่าบล็อกเหล็กเนี่ย2 stack แล้วก็อีก36บล็อกเนาะ แล้วก็ Nether Star Obsidian แล้วก็บล็อกกระจกอีก5อัน แล้วก็เป็นแร่เหล็กนะครับผมนะซึ่งไอ้แร่เหล็กเนี่ยคุณผู้ชมจะใช้เป็นเพชรหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำเป็นว่าเป็นเหล็กและกันมันหาง่ายเนาะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะ craft เจ้า beacon นะเราจะ craft เจ้า beacon ก็ให้เรา craft ไปเลย โอเคพอเรา craft เสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นต่อบล็อกตามผมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คือเราเนี่ยจะต่อแบบว่า9คูณ9เนาะ ฝั่งนี้9แล้วก็ต่อเพิ่มมาอีก8 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ8 4มันก็ได้แบบว่า9แล้วก็9นะครับผมนะ แล้วก็ให้เราปิดไปเลย ปิดมาเท่าตรงนี้ โอเคมันจะได้แบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็ข้างในนี่เนี่ยให้เราอุดไปเลย พอเราอุดข้างในจนได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นต่อตรงนี้นะแบบนี้นะคือเราจะไม่ต่อฝั่งนี้นะ เราจะต่อตรงข้างนอกตรงนี้1 2 3 4 5 6 7โอเคเว้นไว้แบบนี้เนาะแล้วก็ต่อเหมือนเดิม นี่ตรงนี้เว้นให้มันว่าง1บล็อก แล้วก็แบบนี้1บล็อกโอเค ต่อไปเลย แล้วข้างในนี่เนี่ยก็ให้เราอุดเหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งพอเราเสร็จชั้น2แล้วเนี่ยแล้วก็ชั้น3เราจะทำเหมือนเดิมเลยนะคือเว้น1บล็อกแล้วก็ต่อแบบนี้ เว้น1บล็อกแล้วก็ต่อเหมือนเดิม คือคล้ายๆแบบว่าเราทำพีระมิดแล้วแหละแต่แบบว่าเราทำอันนี้เราทำเป็น beacon เนาะ อุดเหมือนเดิม แล้วชั้นสุดท้ายนะครับผมนะชั้นสุดท้ายก็ให้คุณผู้ชมแบบว่าต่อแบบนี้1 2 3ก็คือเว้นเหมือนเดิมนั่นแหละ แบบนี้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเห็นไหมนี่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันอะเป็นแบบนี้ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำแบบว่าขั้นตอนสุดท้ายนะก็คือนำเจ้า beacon มาวางตรงนี้ แล้วก็ใส่เป็นแบบว่าเราจะใส่เป็นแร่เหล็กเข้าไปนะหรือว่าแร่อะไรก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรานั้นเลือก buff อะไรก็ได้เนาะผมเอาเป็นดาบแล้วกันอะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมนะ มายัง achievement ถัดมานะครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าง่ายนิดหนึ่งนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียม emerald มาเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ไปหาชาวบ้านนะซึ่งชาวบ้านนี่เนี่ยคุณผู้ชมจะ trade กับตัวอะไรก็ได้เนาะแต่เรานั้นจำเป็นต้องใช้ emerald ในการ trade ให้ครบ30อันเนาะผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันอะ แล้วก็ซื้อของอะไรก็ได้ด้วย emerald เนาะ ทั้งหมด30 emerald โอเค ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะใช้เกินไป 30 Emerald นะ โอเค เท่านี้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ มายัง achievement ถัดมานะครับผมนะ ซึ่ง achievement นี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมบล็อกเหล็กมาสัก 4 อันเนาะ ซึ่ง achievement นี้เนี่ยเราจะเป็นต้องสร้าง Iron Golem นะ ซึ่งวิธีของการสร้าง Iron Golem เนี่ยก็สร้างง่ายๆนะครับผมนะ ก็ให้เราวางแบบนี้ 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้ แล้วก็ 4 แบบนี้นะครับผมนะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนี่เนี่ยเราจะวางหัวฟักทองนะครับผมนะ วางแบบนี้ มันก็จะได้แบบนี้นะครับผมนะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเนาะ achievement ถัดมานะครับผมนะ ซึ่ง achievement นี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมโทเทมมานะ ซึ่งจะเตรียมมาแค่อันเดียวก็เพียงพอนะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ทำไงก็ได้ให้คุณผู้ชมนั้น แบบว่า ทำให้โทเทมมันเด้งอ่ะจะหล่นลงมาจากที่สูงก็ได้ หรือว่าการต่อสู้ก็ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ ผมจะลงไปลาวาแล้วกันนะมันง่ายสุดแล้ว นี่เท่านี้เนี่ยโทเทมของเราก็เด้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็เสร็จแล้วนะครับผมนะสำหรับ achievement นี้เนาะ ซึ่งก็มายัง achievement ถัดมานะครับผมนะ ซึ่ง achievement นี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายอีกแล้วนะครับผมนะ ก็เรียกได้ว่าแต่มันต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งเนาะ ซึ่ง achievement นี้เนี่ยคุณผู้ชมจำเป็นต้องเล่น Minecraft ให้ครบ 100 วันในเกมนะ ซึ่งก็แบบว่าถ้าเทียบกับเวลาชีวิตจริงนั้นก็ประมาณ 33 ชั่วโมงนะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 0 จนถึงวันที่ 100 นะครับผมนะ เท่านี้ achievement นี้เนี่ยก็เสร็จไปที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือผมเนี่ยเล่นไปทั้งหมด 2,500 วันแล้วเนาะ ก็คือแบบว่ามันเสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับผมนะสำหรับ achievement นี้เนาะ ซึ่งก็มายัง achievement ถัดมานะครับผมนะ achievement นี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการจับปลาเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมถังมาแค่อันเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าให้เรานั้นตักน้ำมานะ ซึ่งวิธีของการจับปลานี้เนี่ยคือในมือถือกับในคอมมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าในมือถือคุณผู้ชมไปจับปลานี่เนี่ยให้เตรียมถังน้ำมา แล้วก็ถ้าลงไปในน้ำเนี่ยถ้าจับปลาใช่ไหม ก็คือเราต้องกดแบบว่ากดยังไงเดี๋ยวคือกดค้างเอาถือถังน้ำเนี่ยกดค้าง ไปตรงที่ปลานะ มันก็จะจับปลาแล้วนะครับผมนะ แต่ถ้าในคอมของ Bedrock นี่เนี่ยก็แค่กดคลิก ขวานะ นี่เท่านี้ก็จับเป็นที่เรียบร้อยเนาะในมือถือนี่เนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง ซึ่งก็มายัง achievement ถัดมานะครับผมนะ ซึ่ง achievement นี้เนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปเตรียมเจ้า scaffolding มาทั้งหมด 4 หรือ 5 stack นี่แหละก็แล้วแต่นะไม่ใช่ดิ5หรือ6 stack ก็แล้วแต่นะ คือผมจำไม่ได้ว่ามันต้องต่อขึ้นไป 200 แบบจุดสิ้นสุดของแบบเนี่ยมันแบบว่าสูงสุดแบบ 260 280บล็อกหรือ 320บล็อกนี่เนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่ผมแนะนำว่าเตรียมมาสัก 5-6 stack ก็เพียงพอนะ แล้วก็วิธีของการทำ achievement นี่เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับผมนะ คือให้เราเนี่ยต่อเจ้า scaffolding ใช่ไหม ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ต่อไปเรื่อยจนกว่าแบบว่ามันจะสูง จนเราต่อไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูแล้วกันเนาะ ก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยเลย โอเค ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมต่อจนครบจุดสูงสุดของเกมใช่ไหม มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนะ เท่านี้เนี่ย Achievement นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ